สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อโสธรครับ กับเหรียญ5พระองค์ครับ รุ่นสร้างอุโบสถนะครับ ปี 2543 นะครับ เนื้อนี้เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงขัดเงาพ่นทรายชุบทอง โอ้โห นี่ครับ5พระองค์นะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหดูครับความคมชัด รุ่นนี้ก็มีใบรับรองการผลิต แล้วก็เลขโค้ดจะอยู่ข้างเหรียญนะครับ ดูด้านหลังก่อนด้านหลังจะเขียนว่าโอ้โหหลังยันนะครับ แล้วเขียนว่าหลวงพ่อวัดโสธรวรารามวรวิหารครับนี่โค้ดจะอยู่ด้านข้างเหรียญนี่ต่อโค้ด สอเสือนะครับด้านในเห็นไหมครับต่อโค้ดสอเสือรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับ และเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของหลวงพ่อโสธรเลยนะครับ ที่ผมเห็นก็จะมีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อชุบทองนะครับ เนื้อทองคำเนี่ยผมยังไม่เห็นเหมือนกันโอ้โหนี่ต่อโค้ดสอเสือเห็นไหมครับเด่นโค้ดเนาะวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะฮะอันนี้ก็เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของ หลวงพ่อโสธรเลยโอ้โหเป็นเคลือบทองขัดเงาครับ โอ้โหสวยมาก สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ